โรงพยาบาลมหาสารคามได้รณรงค์วันล้างมือโลกชวนบุคลากรผู้รับบริการล้างมือเจ็ดขั้นตอนป้องกันเชื้อโรคเข้าสู่ร่างกาย โดยโรงพยาบาลมหาสารคามได้จัดกิจกรรมรณรงค์เนื่องในวันล้างมือโลกเชิญชวนบุคลากรทุกระดับและผู้รับบริการร่วมกันล้างมือเจ็ดขั้นตอนอย่างถูกวิธีเพื่อสร้างสุขนิสัยที่ดีและป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อโรคที่อาจเข้าสู่ร่างกายทางปากจมูกและตา ณ บริเวณลานหน้าห้องประชุมชั้นสี่ตึกผู้ป่วยนอกโรงพยาบาลมหาสารคาม นางเพิ่มพูนศิริกิจหัวหน้ากลุ่มการพยาบาลด้านการควบคุมและป้องกันการติดเชื้อรองหัวหน้าพยาบาลด้านยุทธศาสตร์โรงพยาบาลมหาสารคามนำทีมพยาบาลและบุคลากรของโรงพยาบาลร่วมกันจัดกิจกรรมรณรงค์วันล้างมือโลกโดยมีการสาธิตการล้างมือเจ็ดขั้นตอนที่ถูกต้องประกอบจังหวะเพลงเพื่อเป็นแบบอย่างที่ดีแก่บุคลากรทุกระดับและผู้รับบริการของโรงพยาบาลมหาสารคาม นางเพิ่มพูนศิริกิจเปิดเผยว่าการรณรงค์ในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมพฤติกรรมที่ถูกต้องในการล้างมือแก่ประชาชนทั่วไปผู้รับบริการและบุคลากรเนื่องจากมือของเรานั้นมีการสัมผัสกับบริเวณต่างๆที่อาจมีเชื้อโรคเปื้อนปนและหากนำมาสัมผัสบริเวณใบหน้าดวงตาหรือจมูกเชื้อโรคก็จะสามารถเข้าสู่ร่างกายได้โดยง่าย การล้างมือเจ็ดขั้นตอนที่ถูกต้องถือเป็นพฤติกรรมที่ควรส่งเสริมให้ทุกคนปฏิบัติอย่างต่อเนื่องและเป็นนิสัยทั้งบุคลากรผู้ป่วยญาติผู้ป่วยและผู้รับบริการการทำเช่นนี้จะช่วยลดการนำเชื้อโรคเข้าสู่ร่างกายได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทั้งนี้โรงพยาบาลมหาสารคามได้มุ่งหวังว่าการรณรงค์ในครั้งนี้จะสามารถขยายผลนำไปให้ความรู้และสอนทักษะการล้างมือเจ็ดขั้นตอนที่ถูกต้องแก่ผู้ป่วยและญาติซึ่งเป็นอีกหนึ่งวิธีการสำคัญในการลดการติดเชื้อและลดการแพร่กระจายของเชื้อโรคพร้อมกันนี้ทางโรงพยาบาลมหาสารคามจึงได้ขอเชิญชวนประชาชนทุกคนฝึกฝนการล้างมือเจ็ดขั้นตอนให้เป็นนิสัยเป็นพฤติกรรมและความเคยชินจะทำให้เรานั้นมีสุขภาพที่แข็งแรงปลอดภัยจากเชื้อโรคต่างๆไม่ว่าจะเป็นเชื้อโรคในระบบทางเดินหายใจเชื้อโรคระบบทางเดินอาหารและโรคติดเชื้อต่างๆที่อาจเข้าสู่ร่างกายของเราได้ครับ